เมื่อคุณดื่มน้ำอัดลมลงสู่กระเพาะ หลังจากนั้นใน1 ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย คุณทราบไหมคะ 10 นาทีแรก น้ำตาลจำนวน 10 ช้อนโต๊ะจะถูกดูดซึมเข้าระบบร่างกาย โดยมีกรดฟอสฟอริกช่วยลดทอนความหวาน และทำให้เราสามารถดื่มต่อได้ นาทีที่ 20 น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้น ร่างกายรีบปล่อยอินซูลินออกมา ตับจะตอบสนองด้วยการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน นาทีที่ 40 คาเฟอีนจะถูกดูดซึมเสร็จสมบูรณ์ ม่านตาดำของเราจะขยาย ความดันเลือดสูงขึ้น ส่วนตับก็เร่งน้ำตาลไปยังเส้นเลือดมากขึ้น ต่อมรับอะดีโนซีนในสมองถูกบล็อก เราจึงไม่ง่วงนอน นาทีที่ 45 สมองจะสั่งการให้ร่างกายเร่งสร้างโดพามีน เพื่อกระตุ้นให้เรารู้สึกมีความสุข ครบ 1 ชั่วโมง แร่ธาตุสำคัญต่อกระดูกอย่างแคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี โซเดียม และน้ำ จะถูกขับออกจากร่างกายโดยกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลผ่านปัสสาวะ และแน่นอนว่าเราได้สูญเสียแคลเซียม แมกนีเซียม และสังกะสีที่มีประโยชน์กับกระดูก หลังจากที่กระบวนการทุกอย่างสิ้นสุดลง ร่างกายจะเกิดอาการ sugar crash ซึ่งทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย หลังจากที่บริโภคน้ำตาลไปเป็นจำนวนมาก และจะทำให้เรายิ่งอยากดื่มน้ำอัดลมมากขึ้นอีก ถนอมสุขภาพ